เตือนภัยครับคนที่ต้องการไปทำงานที่ต่างประเทศนะฮะ หากว่าคุณเนี่ยดูคลิปนี้ไม่จบครับโอกาสที่คุณจะถูกหลอกนั้นมีสูงมากนะฮะเอานี่ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับเพิ่งคุยกับผู้เสียหายมาหยกๆครับโดยที่เขาเนี่ยต้องการไปทำงานที่สาธารณรัฐเช็กครับ แต่ทีนี้จุดเริ่มต้นเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ดูเนื้อหาในในสื่อออนไลน์เป็นคลิปวิดีโอครับ ในแพลตฟอร์มใหญ่เลยฮะ ไล่ไถ feed ไปผลปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขียนข้อความพร้อมกับเป็นภาพนิ่งอะนะ มันก็จะเคลื่อนไหวมี sound อะไรเอฟเฟกต์เนี่ยไปด้วยแต่ข้อความตรงนั้นเนี่ยระบุว่าจะชวนให้ไปทำงานที่ต่างประเทศถามว่าใครสนใจให้ทัก ตัวผู้ก่อเหตุไป ผู้เสียหายสนใจครับเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องการเงินมาจุนเจือครอบครัวครับ แต่นี่การติดต่อเนี่ยผู้ก่อเหตุไม่ได้ลวงให้ไปในกลุ่มของ ไลน์ แล้วนะครับ แต่ชวนเข้าไปในกลุ่มของแพลตฟอร์มสีน้ำเงิน ซึ่งมีการสร้างกลุ่มขึ้นมาปรากฏว่าผู้เสียหายก็หลงเชื่อฮะ เพราะว่าต้องการเงินเข้าไปในกลุ่มนั้นฮะในนั้นนี่ประมาณสักห้าคนได้ แต่ผมปรากฏว่ามีคนหนึ่งที่ออกไปก็เหลือสี่คนเขาเลยชวนเพื่อนเข้ามาครับ ในนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุนะผมสงสัยอยู่ว่าใช่คนไทยหรือเปล่าเพราะการเขียนภาษาไทยของเขาเนี่ยมันแปลกๆและสิ่งที่ไม่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการให้ผู้เสียหายส่งพวกภาพนิ่งพื้นหลังเป็นสีขาว นะให้ส่ง บัตรประจำตัวประชาชนเป็นสำเนาโดยที่ไม่มีการเซ็นอะไรแนบเอาไว้ ผู้เสียหายหลงเชื่อครับส่งไปฮะทั้งภาพนิ่ง ทั้งพาสปอร์ต ทั้งเอกสารคือสำเนาบัตรประชาชนที่เป็นแบบภาพสีไม่มีการเซ็นอะไรกำกับเอาไว้ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภัยซ้อนภัยนั้นมีสูงมากครับ นี่ถามว่าทำไมถึงไปเชื่อเขาขนาดนั้นล่ะ เพราะเงินฮะ และสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามขุดหลุมพรางพยายามที่จะเจรจาพูดคุยทำให้เขาเชื่อมากเลยว่านั่นเป็นเรื่องจริงสุดท้ายเขาโดนหลอกครับโอนเงินไปคนละ สองหมื่นห้าพัน บาทบางคนโอนรวมไปแล้ว สามหมื่นห้าพัน บาท นี่การรู้เท่าทันฮะว่าหากว่าคุณต้องการไปทำงานที่ต่างประเทศครับขอเลยให้คุณติดต่อกรมการจัดหางานไปนะฮะว่าไอ้สื่อที่มีการเผยแพร่ไปนั้นมันใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งคือบริษัทที่รับมาเป็นนายหน้าเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานเท่านั้น นอกเหนือจากนี้หลอกครับ แต่เมื่อไหร่ครับคุณตกเป็นผู้เสียหายไปแล้วต้องการให้เรื่องราวคุณเป็นอุทาหรณ์แจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะครับ